อันนี้ใกล้จะสุกแล้วจะตัดเลยครับทุเรียนไร้หนามนะครับมาดูนะครับจากที่ เราเคยทำไว้นะครับหลาย เมื่อสองเดือนก่อนนะครับ เห็นนะครับนี่คือทุเรียนไร้หนาม ครับอันนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับ ธรรมชาติ ห่อด้วยถุง ครับ แกะออกครับ ครับ เห็นนะครับ การทำทุเรียนไร้หนามครับเราไม่ปิดบังกันครับนะเราเปิดเผยให้ดูกันครับ ก็ทำแบบนี้ครับนะห่อแต่ว่าถ้าเราไม่ห่อเราต้องฉีดยานะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ นี่คือการทำทุเรียนไร้หนาม เปิดเผยครับนะไม่ปิดบัง สวนผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ ก็เดี๋ยว สุกนะครับตัดสุกเดี๋ยวจะให้ท่านนายอำเภอเป็นผู้พิสูจน์เนื้ออีกนะครับว่ากลิ่นรสชาติเหมือนกับทุเรียนที่ มีหนามอย่างนี้เปล่านะครับ เดี๋ยวเราตัดแล้วก็ไปไปพิสูจน์กันนะครับ ท่านนายอำเภอนักรบพิสูจน์เองนะครับ ทำทุเรียนไร้หนาม ครับผม